ทุบๆสวัสดีครับทุกคนครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโหน่งพงษ์พัฒน์ลงคำรัตน์นะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Ora Good Cat นะครับของทาง GWM นะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาเจ้า Ora เนี่ยไปตรวจเช็คระยะนะครับผมก็เลยถือโอกาสทำคลิปให้ทุกคนว่าการตรวจเช็คระยะของเจ้า Ora Good Cat นะครับรถที่ผมใช้มาตอนนี้ก็น่าจะสี่ปีเต็มๆเต็มๆแล้วนะครับก็วันนี้จะพาทุกคนไปดูค่าใช้จ่ายนะครับไปดูว่าเราต้องเช็คอะไรบ้างนะครับในสี่ปีนะครับไปดูศูนย์บริการเขานะครับไปดูความเป็นมืออาชีพของทาง GWM นะครับว่าศูนย์บริการที่ผมใช้บริการที่ผมซื้อมาวันนี้มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับอ่า หกหมื่น กิโลนะของผม หกหมื่น กิโลก็เขาก็ได้นัดกับทางศูนย์บริการเรียบร้อยแล้วนะครับว่าวันนี้ผมจะเข้าไปตรวจเช็คระยะนะครับโอเคไม่ต้องพูดเยอะนะครับเราไปที่ศูนย์บริการของ GWM ร้อยเอ็ดกันครับไปครับทุกคนไปเลย ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่ ศูนย์ GWM ซีซีซีออโต้ ร้อยเอ็ดนะครับเป็นศูนย์บริการที่ผม ใช้บริการประจำนะครับตั้งแต่ออกรถจนมาถึงปัจจุบันนะครับก็ ถึงช่วงเช็คระยะเขาก็จะโทรมาแจ้งนะครับว่าถึงเวลาเช็คระยะแล้วก็จะนัดหมายให้ผมเข้าไปเช็คระยะทุกๆครั้งนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับก่อนหน้านี้ที่ผมเข้าศูนย์บริการที่ ซี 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 Auto ร้อยเอ็ดเนี่ยผมใช้บริการมาสี่ปีเต็มนะครับนี่ก็ปีเข้าปีที่สี่เต็มๆแล้วแล้วนะครับก็ ผมยังไม่ได้เสียค่าบริการสักบาทเลยนะ ก็ถือว่าเป็นการดูแลลูกค้าที่ดีมากๆเลยนะครับเป็นการใช้รถ แบบที่ไม่ต้องมีค่าบริการไม่มีค่าอะไรไม่มีอะไรเลยนะครับคือ รถคันนี้ใช้มาสี่ปีนะครับไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสองร้อยยี่สิบเก้า กิโลนะครับผมเป็นคนที่ คันนี้ใช้ไม่เยอะนะครับคันนี้ผมเอาเดินทางในเมืองนะครับใกล้ๆนะครับผมจะไม่ได้เอา กู๊ดแคทเดินทางไกลแบบ สองถึงสามร้อย กิโลไปเที่ยวอย่างนี้นะครับผมจะไม่เอาไปนะครับ Ora Good Cat ยัง ผมก็ยังกล้าพูดอยู่ว่าเป็นรถ รุ่นหนึ่งรถยี่ห้อหนึ่งที่ ใช้ดี มากๆคันหนึ่งนะครับเพราะว่าณปัจจุบันก็ยังใช้รถไฟฟ้าอยู่นะครับของผมก็มี ไอ เอ็ม ซิก คันหนึ่งนะครับแล้วก็มี Ora Good Cat นะครับอนาคตไม่แน่อาจจะเปลี่ยนทั้งหมดเป็นรถไฟฟ้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อาจจะมีรถตู้ไฟฟ้ามาสักคันหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่นะครับแต่ว่าผมเป็นคนที่ ชอบใช้รถไฟฟ้ามาก มากๆเลยคันหนึ่งแล้วก็ ศรัทธาและเชื่อใจกับรถไฟฟ้าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้เจอปัญหาหรือว่าเจออะไรที่มันทำให้ตัวเองรู้สึก ไม่ดีกับรถไฟฟ้านะครับ ก็เลยอยากจะมีรถไฟฟ้าเพิ่มมาที่บ้านอีกคันหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจอาจจะ เอารถน้ำมันออกหมดเลยก็ได้แล้วก็ที่บ้านก็จะมีรถไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ โอเคไปเจอกันที่ ซี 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 Auto ร้อยเอ็ด กันครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมมาถึงที่ GWM ซี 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 Auto ร้อยเอ็ดแล้วนะครับ เป็นศูนย์บริการที่ผม ใช้บริการประจำนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์บริการที่ผมออกรถอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ และก็รถคันนี้เป็นรถคันแรกของ ศูนย์นี้นะครับ นี่นะครับ GWM ถึงแล้วมีน้องพนักงานมารอเลยนะครับ
เรียบร้อยมอเตอร์ซีซีออโต้ร้อยเอ็ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ <laughs> มาแล้ว
ของลูกค้านัดหมายเช็คระยะไว้นะคะ
จ้า น้องกุ๊กไก่เป็นคนที่ดูแลผมประจำนะครับทุกคนฝากกุญแจด้วยจ้า
ได้ กุญแจได้นะคะ ลูกค้าเก็บของมีค่าลงจากรถหมดแล้วนะคะ
จ้า หมดแล้วครับ โอเค
เดี๋ยวหนูขออนุญาตคลุมผ้าแล้วก็ตรวจรับรถโดยใช้แท็บเล็ตนะคะ
จ้า ขอบคุณครับ อ่า นี่ครับ ทุกคนก็มาถึงแล้ว แล้วก็จะมีน้องกุ๊กไก่นะครับคอยดูแล ประจำนะครับ มาทีไรก็น้องดูแลประจำนะครับ เราก็จะมีการคลุมผ้าคลุมอะไรนะครับ เวลาเรามาใช้บริการที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยว ระหว่างที่เรารอรถเนี่ยเราเดี๋ยวเราผมพาเดินไปดูที่ ศูนย์บริการเขานะ แต่ตอนนี้ก็คือให้น้อง คลุมผ้ารถก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไปนะ บอกตามตรงนะ ศูนย์บริการที่นี่ใหญ่มากนะครับ ทุกคน ดูครับทุกคนศูนย์บริการที่นี่เขาใหญ่มาก
เป็นของลูกค้านัดหมายไว้นะคะรอเก้าโมงนะคะ
อ่านี่ครับ
มีชื่อล็อกคิวไว้ให้เรียบร้อยนะคะ
ทุกครั้งที่มานะครับเขาจะมีชื่อให้เราได้ดูนะครับ ว่าเรานัดหมายไว้กี่โมงนะครับ แล้วก็เราสามารถดูได้นี่นะครับของผม ชื่อนะ เราตรวจเช็คระยะ โอเค ไปไหนต่อนั่งรอ โอเค ขอบคุณมากนะครับครับอ่ะทุกคนมาดูตรงนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
พอเรามาถึงในศูนย์บริการเขาเนี่ย ที่นี่เขาจะมีกล้องให้ดูนะครับว่ารถเราเข้าไปใช้บริการตอนไหนช่วงไหน แล้วก็ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะครับ คือเราไม่ต้องเดินไปดูในตรงที่เขาเช็คระยะนะครับ เราเดินมาดูตรงนี้เลยได้ เพราะว่ามันจะมีกล้อง พอเวลานั้นก็เราก็จะเห็นรถเราอยู่ตรงนี้ แล้วว่าทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ ซึ่งมันก็เลยทำให้เราสบายใจได้นะครับ เกี่ยวกับเวลาเราเข้ามาเช็คบริการของ GWM นะครับ อ่ะ อย่างไอเนี่ยนะครับเขามีล้างรถให้ด้วยนะ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ล้างนะ เพราะว่าผมมีธุระต้องไปต่อนะครับ ก็เลย จะมาเช็คระยะดูก่อนนะครับ ว่าวันนี้เราค่าใช้จ่ายในการเช็คระยะ สี่ ปีกับ หกหมื่น โล จะเป็นเท่าไหร่นะ ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของ GWM นะครับทุกคนก็คือน้องเขาจะมีเมนูมาให้ทุกครั้งที่มานะครับ ก็คือเราเลือกได้เลยเราอยากกินอะไรนะครับ เราก็สามารถ สั่งน้องได้เลยนะครับ มีทุกเมนูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มนะครับ ก็วันนี้ทุกครั้งที่มาก็โอวัลตินเย็นเหมือนเดิม พี่ขอโอวัลตินเย็นหน่อยจ้ะขอบคุณมากครับครับ <laughs> ไม่ได้กินกาแฟเหมือนชาวบ้านเขานะครับ โอวัลตินเย็นอย่างเดียวนะครับ นี่เป็นโซนรองรับลูกค้าของ GWM ของที่นี่นะครับ ดูครับของเขามาตรฐานขนาดไหนที่ที่ผมพยายามบอกว่าที่นี่คือเขาทำดีมากนะครับ ศูนย์ใหญ่แล้วก็สะอาดที่รองรับลูกค้าดีนะครับ แล้วก็งานบริการลูกค้านี่คือได้มาตรฐานสูงมากๆอีกที่หนึ่งนะครับของ GWM ใน ประเทศไทยนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทาง GWM นะ เพราะว่ารอบนี้ผมอยากแค่อยากจะมารีวิวศูนย์บริการการใช้งานการใช้บริการหลังการขายให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าของ GWM ของเขามาตรฐานเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแม้แต่บาทเดียวนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะทุกคน ทางศูนย์บริการของ ซี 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 Auto ร้อยเอ็ดนะครับเขา GWM เนี่ยเขาก็จะมีนี่แหละของว่างให้เรากินอย่างนี้แหละ มีผมสั่งไอ้นี่ไปนะ ผมสั่งไอ้ตัว โอวัลตินเย็น <laughs> เหมือนเดิมทุกครั้งที่มาก็มีน้ำให้นะครับ แล้วก็ขนม กินนะครับ เผื่อหิวนะ แล้วมีคุกกี้ให้ครับ อ่า ก็ประมาณนี้แหละของเขานะครับ ซึ่งที่นี่ผมมาชอบมากินอยู่แล้วแหละ อร่อยดี นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวดูรถก่อนว่ารถผมเข้าไปยัง เดี๋ยวผมจะไปถ่ายดูนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปสัก ห้านาทีสิบนาทีครับ รถผมเข้าแล้วไปแล้วนะ เราก็จะเห็นรถเราอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ช่างกำลัง ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ น่าจะเป็นตรวจพวกกรองแอร์ แล้วก็ เป็นมีน้ำยา coolant อะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะ เราก็จะมองเห็นรถเราอย่างนี้เลย มีทุกจอนะครับ มีทุกจอ กว้างบ้างแคบบ้างนะครับ นี่นะ ความสะดวกสบายทุกวันนี้นะครับ ดูผ่านกล้องเลย ไปดูว่าการเข้าใช้เช็คระยะรอบหนึ่งจะใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนนะครับ มันแต่ว่าบางครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ รถเราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ แต่ว่ารถผมไม่น่าจะได้เปลี่ยนอะไรนะ น่าจะเช็คน้ำยาแอร์หรือว่าอะไรทั่วไปน้ำยา coolant น้ำยาอะไรทั่วไปนะครับ ไปดูกันครับว่าจะใช้เวลากี่นาที ผ่านตอนนี้ผ่านไปแล้ว สิบห้า นาทีนะ
ขออนุญาต
จ้า
ขออนุญาตลงนะคะ
ค่ะ มาเลย
วันนี้นะคะ
มีอะไรบ้าง
ของนี้จะเป็นเช็ครอบ หกหมื่น กิโลหรือ สี่สิบแปด เดือนตัวใดตัวหนึ่งถึงก่อนนะคะ
จ้า
ในส่วนของตัวนี้นะคะ จะมีเปลี่ยนไส้กรองแอร์นะคะ มีเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะคะ มีเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำนะคะ
จ้า
น้ำมันเกียร์ แหวนรองน้ำมันเกียร์นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวสลับยางให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟรี maintenance ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อืมจ้า
โอเคของลูกค้าจะถ่วงเราไปด้วยไหมคะ ถ้าถ่วงจะมีค่าบริการถ่วง สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท
อ๋อ ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนยางอยู่
โอเค อ่าโอเคค่ะ ตามนี้เลยเนาะ
<laughs> อ่าจ้า
อะไรเก่ารับกลับคืนไปด้วยไหมคะ
อืม ไม่เป็นไรครับไม่เอาดีกว่า
โอเคค่ะ ลมยางเติมปกติ สามสิบหก เนาะ เป็นลมยางธรรมดานะคะ
ใช่จ้ะ พี่เติมสามหกครับ
ช่างดูแลให้นะคะ
ก็ รอบรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะ
การ
อีกรอบหนึ่ง
ยังอีกรอบหนึ่งที่แบบมีฟรีค่าบริการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
ถึงรอบ เจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าเนาะจ้ะ วันนี้มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนาะอยากจะรู้จัง
ตัวนี้จะเป็นฟรี
จะ
maintenance ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะในการเช็ค
เปลี่ยนอุปกรณ์ทั้งทั้งหมดเมื่อกี้ก็ไม่มี
ใช่ค่ะ
อ่านี่ครับทุกคนครับที่ผมบอกว่าดียังไงนะครับ สี่ปีเต็มๆนะครับกับการใช้รถนะครับยังไม่เคยเสียค่าบริการสักบาทเลยนะรอบนี้ก็ยังฟรีอยู่รอบหน้าฟรีไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ฟรีค่ะรอบหน้า
ฟรีอีกอ๋อโอเคครับโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ตอนนี้ของลูกค้าจะใช้ระยะเวลานะคะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสามชั่วโมงรวมล้างรถดูดฝุ่นให้นะคะ
ไม่เกินสามชั่วโมงอ๋อโอเคโอเคครับ
โอเค
น้องกุ๊กไก่บอกค่าใช้จ่ายคร่าวๆให้หน่อยที่พี่ต้องต้องต้องจ่ายวันนี้
ได้ค่ะก็จะมีในส่วนของไส้กรองแอร์นะคะมีน้ำมันเบรกน้ำยาหล่อเย็นนะคะน้ำมันเกียร์แหวนรองน้ำมันเกียร์ค่าอะไหล่จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย
สี่พันสามร้อย
ใช่ค่ะค่าบริการอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ชั่วโมงงาน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท
อืม
ราคาค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยหกสิบ บาทราคายังไม่รวมภาษี
อ่าโอเคทุกคนนั่นแหละคือที่สิ่งที่ผมที่จะต้องต้องจ่ายทั้งหมดนะ
ประมาณนี้ค่ะ
แต่วันนี้ เราได้รับบริการฟรีนะครับทุกคน <laughs> อ่ะนี่แหละนะทุกคนเอามาให้ดูแล้วนะว่าสรุปเป็นยังไงนะครับขอบคุณมากนะจ๊ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช้รถมาทั้งหมด สี่ ปีนะครับ หกหมื่น กิโลนะครับเมื่อกี้ค่าใช้จ่าย น้องกุ๊กไก่นะพนักงานเขาแจ้งรายละเอียดทั้งหมดก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับแต่ว่า เรายังได้ใช้บริการฟรีอยู่นะครับไม่ได้เสียเงินอีกแล้วนะครับก็ยังมีรอบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับที่ผมจะต้องเอามาเข้า เช็คระยะนะครับแต่ว่ารอบหน้าก็ยังฟรีเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็คือสรุปแล้วใช้รถสี่ปีไม่มีค่าบริการสักบาทนะครับใช้อย่างเดียวนะครับคือซื้อมาใช้นะครับที่นี่ผมเข้ามาใช้บริการของ GWM ซี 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 Auto ร้อยเอ็ดนะครับเป็นศูนย์บริการที่ผม ประทับใจมากๆอีกที่หนึ่งในการเข้าใช้บริการของ ศูนย์บริการรถยนต์นะครับ รถไฟฟ้านะครับแต่ว่าที่นี่เขามีรถเกือบทุกอย่างนะครับมีน้ำมันมีทั้งไฮบริดนะครับมีไฟฟ้าล้วนก็มีนะครับทำให้ ถ้าใครจะอยากจะได้รถกับงานบริการดีๆยังไงก็มาใช้บริการที่นี่ได้นะครับที่ GWM ซี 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 Auto ร้อยเอ็ดนะครับก็ฝากงานบริการและงานขายของเขาด้วยนะครับ ก็มีค่าอีกค่าหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้รู้นะก็เพราะว่าตอนที่เราออกรถเนี่ยรถเราจะเป็นร้อยใช่ไหมก็ก็คือถ้าเรารู้จักกันก็เป็นค่า เอช โอ เอช นะครับ หรือว่าสุขภาพแบตนะครับสุขภาพแบตเวลาเราออกรถเนี่ยมันก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ารถผมวิ่งมา หกหมื่น โล สี่ ปี
ใช่
เหลือเท่าไหร่ครับตอนนี้
เหลือแปดสิบแปดจุดห้า
แปดสิบแปดจุดห้า รอบที่แล้วมันบอกไหมรอบที่แล้ว
รอบที่แล้วเดี๋ยวหนูต้องเช็คในระบบอีกทีหนึ่ง
พี่จำได้ว่าเก้าสิบเอ็ด ประมาณ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง
ใช่ใช่ค่ะประมาณเก้าสิบสอง
เออประมาณ เออประมาณนี้ประมาณนี้เราก็ขอน้องเขาดูนะปกติเขาจะให้ดูเลยไหมครับโดนค่านี้
อ่าปกติก็เดี๋ยวจะเขียนเป็นเอกสารใช่ค่ะแล้วก็ให้ลูกค้าเซ็น
ต้องเขียนเป็นเอกสารให้ใช่ไหม อ๋อนี่นะครับก็คือสุขภาพแบตนะครับเข้าใจกันง่ายๆก็คือค่าสุขภาพแบตของแบตเตอรี่ของรถเรานะครับตอนนี้ของผมเหลืออยู่ แปดสิบแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ เอาเป็นว่าเราได้รู้ว่าสุขภาพแบตเราเหลืออยู่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้
ใช่
สี่ ปีเนาะ
ใช่ค่ะสี่ปี
โอเค โอเค ขอบคุณมากจ้าขอบคุณครับ
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะครับทุกคนครับ ก็สรุปแล้ว สี่ ปีนะ ค่าแบตสุขภาพแบต แปดสิบแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ แปดสิบแปดจุดห้า ก็ถือว่าลดไปประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะครับ แต่ว่าผมจำได้ว่าตอนที่ผมออกรถน่ะ แบตผม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุขภาพแบต เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่า สี่ ปีมันลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เยอะไหมอ่ะ สำหรับผมก็ ไม่ได้เยอะนะ <laughs> มันก็อาจจะเหมือนโทรศัพท์ของเรานะ โทรศัพท์ของเราใช้มา สองสาม ปีมันก็ลดลงเยอะแล้วนะครับ แบตก็เริ่มเสื่อมแล้วนะครับ ก็รถก็เหมือนกันนะครับ รถก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะ เราใช้เขามา สาม ปี สี่ ปี จะให้เขาลดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันก็ดูไม่สมเหตุสมผลกันนะ แต่สำหรับ สี่ ปีลด สิบเปอร์เซ็นต์ ถามผมว่าเยอะไหม สำหรับผมไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ผมก็ชาร์จแบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะ ก็มันก็ขึ้นแจ้งเตือนว่า สี่ร้อย กิโลเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสำหรับการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนะครับว่ามันวิ่งได้กี่กิโลนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเอาเป็นว่าผมจะชาร์จแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขับให้แบตหมดเลยแล้วกัน จะได้รู้ว่าแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมจาก สี่ร้อย กิโลมันเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยก็คือแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนที่ผมออกรถใหม่ๆเนี่ยเขาเคลมไว้ที่ สี่ร้อย กิโลใช่ไหมครับ แต่ปกติมันจะไม่ถึงครับ มันจะอยู่ประมาณสัก สามร้อยสามสิบ สามร้อยสี่สิบ กิโล มันตัดออกประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ กิโล ก็จะเหลือประมาณ สามร้อยสามสิบ กิโล ซึ่งถ้าตอนนี้รถผม ถ้ามันวิ่งได้สัก สามร้อย กิโล ผมก็ว่ามันก็ถือว่าโอเคแล้ว โอเคแล้วนะครับ ลดลงไปประมาณ หนึ่งร้อย กิโลนะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปถัดไปจากคลิปนี้เราไปชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเอารถไปขับกันนะครับ ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน เดี๋ยวเอารถไปขับกันนะครับ ว่าว่า Good Cat เราแบตเหลือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ สุขภาพแบตเหลือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันจะวิ่งได้กี่กิโลนะครับ โอเค ทุกคนก็เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามกันดูนะครับ โอเค ก็สรุปของผมเนี่ยก็คือ เช็คระยะฟรี ห้า ปีนะครับ ฟรีทุกอย่างเลยนะ ห้า ปีนะครับ หรือว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ อันไหนถึงก่อนก็เอานั่นนะจ้ะ
ตัวนี้ จะเป็นเปลี่ยนถ่ายในส่วนของไส้กรองแอร์นะคะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แหวนรองน้ำมันเกียร์เปลี่ยนน้ำมันเบรกนะคะ
ท้าย อ่า
แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นนะคะ ตัวนี้สลับยางให้เรียบร้อยนะคะอะไหล่และงานซ่อมรับประกันให้ วันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าเช็คระยะนะคะ
ก็สรุป ห้า ปีฟรีทุกอย่างครับ ยังเหลืออีกปีหนึ่งนะ ก็คือปีหน้านั่นแหละ มาเจอกันอีกทีหนึ่งปีหน้านะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะหมดทุกอย่างแล้วนะครับทุกคน ถ่ายให้ดูแล้วนะ ใครอยากดูผมถ่ายให้ดูแล้วนะครับ มีหลายคนถามผมว่าอยากจะดูการเข้าเช็คระยะของทาง GWM นะครับ ซึ่งผม บอกได้เลยว่าของเขามาตรฐานสูงมาก แล้วก็ ระยะเวลาการบริการของเขา ใช้คำว่ามืออาชีพมากๆนะครับ ของที่นี่นะครับ เป็น ที่ GWM ซีซีซี Auto ร้อยเอ็ด นะครับที่ผมมานะครับ ถ้าใครอยากจะมาดูรถดูอะไรซื้อรถซื้อที่นี่ก็อย่าลืมที่ ซี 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 Auto ร้อยเอ็ด นะครับ ดูได้นะ โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคนไป
และขออนุญาตถอดผ้าคลุมกันเปื้อนออกให้นะคะภายในสะอาดเรียบร้อยแล้วก็น้ำเปล่าเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ
จ้า ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ในส่วนคู่มือแล้วก็กุญแจนะ คะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณน้องกุ๊กไก่มากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เจอกันรอบหน้า
โอกาสหน้าค่ะรอบหน้า
จ้าโอเค ขอบคุณครับ โอเค ทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับการเข้าเช็คระยะของทาง GWM ซี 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 Auto ร้อยเอ็ด นะครับ ก็คือสรุปอย่างนี้นะครับ ก็ทางของศูนย์บริการของ GWM เนี่ยที่ผมมาทีไรเนี่ยก็คือต้องใช้คำว่า ผมประทับใจทุกครั้งที่มานะครับ ก็นี่เป็นการรีวิวทั้งหมดนะครับของการเข้าเช็คระยะ GWM นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ส่วนแบรนด์อื่นๆ ถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูว่าแต่ละที่มีการบริการหลังการขายดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ สรุปกันง่ายๆก็คือรอบนี้เป็นรอบ หกหมื่น กิโลก็คือ สี่ ปีนะครับ ก็คือเจอกันอีกทีรอบหน้าก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ซึ่งรอบนี้ค่าบริการของผมคือฟรีนะครับ ซึ่งผมเปลี่ยนเยอะมากนะครับ ที่ผมที่น้องไล่ไล่มาน่าจะตกอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ก็แต่ว่าผมไม่ได้เสียสักบาทเลยนะ ผมไม่ได้เสียสักบาทเลยนะครับ ปีหน้าก็ยังฟรีอีกนะครับ ฟรี ห้า ปีทุกคนคิดดูว่า ใช้รถฟรี ห้า ปี ไม่เสียค่าบริการ ไม่เสียค่าอ่าแบบเปลี่ยนอะไหล่เลย ไม่เสียค่าสลับยางทุกอย่างเขาทำให้ฟรีหมดเลยนะครับ อ้าว จบไปแล้ว ก็ถ้ายังไงมีคลิปอะไรที่ผมจะรีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกเกี่ยวกับรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ GWM ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Ford แบรนด์อะไรที่ผมใช้นะครับ แล้วก็มีอ่า เอ็ม จี นะครับ ไอ เอ็ม ซิก นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ต้องถ่ายให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ